ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่2ธันวาคมพ.ศ. 2566กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมุนเมียสี Uc พระโคซิ่งเลและกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับครับกาพบพ้อกันทุกมื้อครับพี่น้องครับกะอย่าฝ่าเบื่อกันครับสำหรับคลิปนี้กามาแบ่งง่วยพี่น้องไปเลี้ยงเป็นงัวราคาถูกส่งฟรีบ่มีมัดจำด้วยครับพี่น้องครับเก็บเงินปลายทาง200กิโลเมตรแรกหรือว่าบวก200บ่หลายนี่ส่งฟรีให้เลยครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้ามันไกลกันน่าเจียด300 up 280 90กะซอยคาน้ำมันทาง ขอกเข้าน้ำเลยครับพี่น้องครับให้เห็นใจสิ่งกันและกันครับพอทางขอกก็บ่ได้ขายแพงครับพี่น้องครับขายส่งฟรีบ่มีมัดจำพร้อมครับบ่ว่าหลายใหญ่ห้างนะครับพี่น้องครับผมสิเว้ามองขายเลยนะครับพี่น้องครับผู้ใดซื้อได้คิดหางัวเลี้ยงนี่คุ้มค่าแน่นอนครับ เอาชุดนี้ก่อนนี่ครับ เป็นชุดแม่ลูกนี่นะครับสามแม่ลูกพี่น้องกันเหมือนครับพี่น้องครับ มาเมืองไล่ละเอียดตัวแม่เพิ่นกันครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นแม่ท้องลูกสามในท้องนะครับพี่น้องครับ งัวบดขบเครื่องสูงกับบ่สูงหลายนะครับผู้ใดมาค้มสูงบอกพานครับสูง120เนี่ยครับพี่น้องครับเขาบีแต่ว่าใจลูกงามนะครับสดๆครับพี่น้องครับ ตัวซ่าท้องเรียบร้อยแล้วประกันท้องให้3 เดือนครับ นี่ตัวลูกสาวลูกแรกเพิ่นนี่ครับพี่น้องครับลูกแรกเพิ่นเป็นงัวบดเครื่องดำเครื่องครับพี่น้องครับพร้อมกับลูกชายของลูกสาวเพิ่นนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกชายอยู่2 เดือนลูกชายเป็นพยาธิผิวหนังที่ พวกผมฉีดยาไทยพยาธิยาบำรุงให้เรียบร้อยแล้วครับเอาไปเลี้ยงได้เลยครับพี่น้องครับนี่ครับไม่มีปัญหาหยังครับพี่น้องครับสำหรับ3ตัวนี้ มองขายได้เลยครับพี่น้องครับ 33,000 บาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้200กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ ถ้ามันไกลกันหลายไกลกันน่าเจียดท่านก็ต้องซอยค่าน้ำมันอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นเด้อครับพี่น้องครับ บัดนี้ถ้าเว้าเลี้ยงแยกครับพี่น้องครับถ้าเว้าเลี้ยงแยก แม่ท้องนี่ผมคิดในราคา 16,000 บาทครับพี่น้องครับประกันท้องให้3 เดือนส่งฟรีให้200กิโลเมตร แม่ลูกภูนี่ลูกตัวแรกแม่130บวกโบดครบเครื่องนี่ผมคิดในราคา 20,000 บาทครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นแม่ไทยกลางบ้านเฮาครับ นี่ครับตัวนั้นเป็นแม่ใหญ่เพิ่นตัวนี้ลูกสาวแรกนี่ครับพี่น้องครับตัวลูกชายเพิ่นบ่ได้มานำเพิ่นบ่ให้มานำครับพี่น้องครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับ 0652076884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับผูกรามได้ทุกแม่นะครับพี่น้องครับ ครับถ้าพิสูจน์ผูกรามได้ทุกแม่มั่วยังเชื่องครับพี่น้องครับ ครับบัดนี้มามึง แม่นี่ครับเป็นแม่ลูกเมียหัวลูกแรก ผู้ใดมักสายอ่างสายดูกงูหนังนะเป็นแม่ไทยกลางมาเท่าลูกสาวลูกผสมบามันอายุ7 เดือน แม่ท้องอีก5 เดือนค้มตัวพอบามันซึ่งละพันน้ำบานครับพี่น้องครับ นี่ครับประกันท้องไงครับตัวเศร้าท้องเรียบร้อยแล้วครับสำหรับโคมนี่เอาไป 25,000 บาทส่งฟรีให้200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ซื้อ2ได้3ครับชุดนั้นซื้อ3ได้4ครับหรือท่าน สิยกเมื่อนี้ก็ได้ครับเอาไปในราคา 57,000ครับพี่น้องครับนี่ครับ หาตัวเจ็ดหัวใจครับพี่น้องครับประกันทองให้สองแม่ด้วยครับพี่น้องครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทร 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเหล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มักอีหลีกะจังโทรมาบ่มักกะบอกผ่านครับพี่น้องครับเพราะว่า แม่นท่านสิมึงคลิป2คลิป3ต่อไปนี่ผมก็สิเอาราคานี่ครับพี่น้องครับเพราะว่าผมบอกกำไรอย่างหลายครับพี่น้องครับผมขายแบบแบ่งปันมีหยังกับพูดคุยกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ ขอให้พี่น้องให้ความยิงใจอย่าโทษเหล่นโทษตัวโทษต้มกับพ่อครับพี่น้องครับ มักอีหลีกะโทรมาเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่างก็นี่ซื้อปรึกษากันในครอบครัวดีๆครับพี่น้องครับเห็นดีน้ำกันกับจ้องคอยซื้อไปเด้อครับเพราะว่าของเฮา ขายจริงส่งจริงครับพี่น้องครับบ่ต้องมาจำก่อนใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่มีหมองเม็ดมีตำหนิก็บอกว่ามีตำหนินะครับพี่น้องครับ นี่ครับจ้องตัวนี้เพิ่นเคยเป็นพยาธิผิวหนังมาก็บอกว่าเคยเป็นพยาธิผิวหนังมาแต่ว่าก็ผมก็ฉีดยาถ้าพยาธิยาบำรุงให้แล้วเอาไปเลี้ยงได้เลยครับฉีดให้ทุกแม่แล้วครับพี่น้องครับ สียกสีแยกได้เหมือนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากเบอร์ทีนึงนะครับพี่น้องครับ 065-207-6884 สามารถโทรได้ตลอด24 ชั่วโมงนะครับให้สิทธิ์คนพร้อมจบครับพี่น้องครับเพราะว่า กำไรหลักร้อยครับพี่น้องครับเน้นขายไว้ครับบ่ได้เน้นว่าเอากำไรหลายขายด่วนๆจังได้ขายกับ ของเฮาบ่มีนโยบายแบบนั้นครับของเฮาแบบว่ากำไรหลักร้อยขายมือต่อมือไปเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับสนใจก็โทรมาได้ครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านได้เข้ามาอุดหนุนเข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามผลงานของทางช่องน้ำเนี่ยครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องไม้ขวัญใจเกษตรกรคนรากหญ้าล่ะครับพี่น้องครับ ในตอนนี้กา ดันใส่ราคาครับพี่น้องครับดันใส่เอามาแบ่งพี่แบ่งน้องเพราะว่างัวก็ขยับขึ้นแต่ว่าของเฮาก็บ่ขึ้นตามครับพี่น้องครับ บ่ได้เอาเปรียบผู้บริโภคแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ